ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการตรวจสอบกลั่นกรองข้อมูล การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครู สายงานการสอน เพื่อให้มีและเลื่อนวิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ตามหลักเกณฑ์ ว ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสามของนาย ANON KAMSA ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคาร อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสี่ นาย ANON KAMSA เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อายุ สามสิบสอง ปี จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนชุมชนหนองหินวิทยาคาร จังหวัดกาฬสินธุ์ จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนดงมูลวิทยาคม จังหวัดกาฬสินธุ์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก คอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุรับราชการครูเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนคงคาราม จังหวัดเพชรบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบ ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ โรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคาร อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ รวมอายุรับราชการ แปด ปีการปฏิบัติการสอนที่ได้รับมอบหมายให้ทำการสอนตามตารางสอน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปฏิบัติการสอนรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง ถึง สามทับห้า จำนวน ห้า คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาเทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับหนึ่ง ถึง ห้าทับสาม จำนวน หก คาบต่อสัปดาห์ ปฏิบัติการสอนรายวิชาเทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง ถึง หกทับหก จำนวน สิบสอง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมแนะแนวนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือวิสามัญ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมสาธารณประโยชน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมสิ่งแวดล้อม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า จำนวน หนึ่ง คาบต่อสัปดาห์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สองทับหนึ่ง จำนวน หก ชั่วโมง โดยมีชั่วโมงการสอนรวม ยี่สิบเจ็ด คาบต่อสัปดาห์ การชั่วโมงการปฏิบัติงาน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หนึ่ง ชั่วโมงสอนตามตารางสอน จำนวน สี่ร้อยสามสิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบ นาที สอง งานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ไม่รวม พี แอล ซี จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชั่วโมง ยี่สิบ นาที สาม การมีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จำนวนยี่สิบแปด ชั่วโมง สี่ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง รวม ชั่วโมงการปฏิบัติงาน จำนวน หกร้อยสิบเก้า ชั่วโมง สี่สิบ นาทีการพัฒนาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนดตาม ว ยี่สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้ หลักสูตร ระบบวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคล หน่วยงานที่จัด บริษัท นวัตกรรมสร้างสรรค์การศึกษาจำกัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง โดยมีชั่วโมงการอบรมทั้งสิ้น ยี่สิบ ชั่วโมงหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับห้า สาม ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคาร สี่ ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่สารสนเทศโรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคาร ห้า ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบดูแลเว็บไซต์โรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคาร หก ปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบครูเวรประจำวันอังคาร เจ็ด ปฏิบัติงานอื่นๆที่ผู้บังคับบัญชาโรงเรียนมอบหมายด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จุดหนึ่ง การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร นาย ANON KAMSA มีการจัดทำและหรือพัฒนาหลักสูตรรายวิชา หรือสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ โดยมีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ รวมทั้งการประเมินความสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง การจัดการเรียนรู้ นาย ANON KAMSA มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ ส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ นาย ANON KAMSA มีการจัดทำและหรือพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น มีกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ Active Learning โดยเลือกรูปแบบการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี แหล่งเรียนรู้ และการวัดและการประเมินผล เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ และประเมินผลการเรียนรู้ ระดับคุณภาพ อยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสอง นาย ANON KAMSA มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล แผนการสอนรายบุคคล แผนการจัดประสบการณ์ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสาม กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ นาย ANON KAMSA มีวิธีการจัดการเรียนรู้อย่างแยบยล โดยใช้เครื่องมือ รูปแบบ เทคนิค และวิธีการอย่างหลากหลายที่มีประสิทธิภาพ บรรลุตามมาตรฐานการเรียนรู้ ระดับคุณภาพ อยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสองจุดสี่ คุณภาพผู้เรียน นาย ANON KAMSA มีผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้ มีสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสาม การสร้างและการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งการเรียนรู้ นาย ANON KAMSA มีการเลือก คัดสรร ใช้ สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งการเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุด สี่ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ นาย ANON KAMSA มีกระบวนการที่ได้มาซึ่งข้อมูลสารสนเทศที่เป็นผลจากการเรียนรู้เพื่อปรับปรุง พัฒนา ตัดสินผลการเรียนรู้ ความก้าวหน้าและพัฒนาการของผู้เรียนที่สะท้อนระดับคุณภาพของผู้เรียน โดยใช้วิธีการ เครื่องมือวัด และประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดห้า การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นาย ANON KAMSA มีกระบวนการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการชั้นเรียน นาย ANON KAMSA มีการจัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจใฝ่รู้ ใฝ่ศึกษา อบรมบ่มนิสัย ตลอดจนส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน มีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สร้างแรงบันดาลใจ และเสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ มีความปลอดภัยและมีความสุข ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสอง การจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน นาย ANON KAMSA มีการดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ สังเคราะห์ จัดทำและใช้สารสนเทศของผู้เรียน จัดทำโครงการและกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เพื่อส่งเสริม ป้องกัน และแก้ปัญหาของผู้เรียนรายบุคคล ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ สองจุดสาม การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียนหรือประจำวิชา นาย ANON KAMSA มีการดำเนินการรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนในทุกด้านที่ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์อย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นสารสนเทศในการเสริมสร้างและพัฒนาผู้เรียนประจำชั้นหรือประจำวิชาที่รับผิดชอบ ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเอง นาย ANON KAMSA มีกระบวนการพัฒนาสมรรถนะของครูรายบุคคล โดยมีแผนการพัฒนาตนเอง และดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการจำเป็น องค์ความรู้ใหม่ หรือตามนโยบาย หรือแผนกลยุทธ์ของหน่วยงานการศึกษา หรือส่วนราชการต้นสังกัด โดยนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ตัวชี้วัดที่ สามจุดสอง การพัฒนาวิชาชีพ นาย ANON KAMSA มีกระบวนการพัฒนาวิชาชีพครู โดยการมีส่วนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในระดับสถานศึกษา หรือระดับเครือข่าย หรือระดับชาติ และแสดงบทบาทในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ด้วยความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตร มีวิสัยทัศน์ คุณค่า เป้าหมายและภารกิจร่วมกัน เพื่อให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร และสร้างนวัตกรรมจากการเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาวิชาชีพ มาพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ระดับคุณภาพอยู่ในระดับ สาม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพอันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ